นิกกี้ ชิลๆแป๊บ ขอเวลาพักใจตะลุยเที่ยวทริปญี่ปุ่นกับเพื่อนซี้แจ็คแฟนฉัน หัวเราะร่า happy
โอ้โกบอยพาหลงเนี่ยช้ามากเลยอะจะตกเครื่องอะเนี่ย
นายน้อยแกล้งแกล้งหยอกโกบอยจะตกเครื่องแล้ว
จะตกเครื่องอะเนี่ย
อ่ะ นายน้อยตีความโผท่าสวยมาก
สวยมาก
โอ้โหสวยเลยอะ
สวยเลยนิกกี้ลอง
คลิปนี้นายน้อยเตรียมตัวส่งในล่าลูกรัก ไปอยู่กับก้อยถามว่า
แสบมากเลยนะเดี๋ยวนี้
จะดื้อจะซนไหมสรุปคือ
หื แสบมากเลยนะเดี๋ยวนี้
โดนดุจ้า
ฮะ
ฉี่มั่วไปหน่อยนะ ดูดูไปงั้นแหละ
แสบมากเลยเดี๋ยวนี้จะไปไหน
แต่สุดท้ายก็ลงเอยด้วยการรักรักจุ๊บจุ๊บก็หนูสวยน่ารักนี่ครับ.